สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดราชบุรี ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดราชบุรี และท่านผู้บริหารกศนอำเภอทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสิริเพ็ญสังขบูรณ์ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองราชบุรี ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ คือผลการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองราชบุรี และคณะครูกศนตำบลทั้ง 22 ตำบล ขอเชิญรับชมตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ กศน.อำเภอเมืองราชบุรี ประจำปีงบประมาณ 2564 จากนโยบายส่งเสริมการอ่านของนางอรนิต วรรณนุช ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี ที่ได้มอบหมายให้สถานศึกษาและห้องสมุดประชาชนทุกแห่งดำเนินการจัดกิจกรรมภายใต้คำขวัญ ราชบุรีเมืองโอ่งเมืองนักอ่าน อีกทั้งผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี มีนโยบายให้มีการประชุมบรรณารักษ์สัญจร เพื่อนำเสนอผลงานนวัตกรรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำทุกเดือน ในปีงบประมาณ 2564 กศน.อำเภอเมืองราชบุรีได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จนมีผลปรากฏในเชิงประจักษ์ดังนี้ กิจกรรมตะกร้าส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเพื่อนรอรถ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ภายใต้กิจกรรมบุฟเฟ่อาหารสมอง กิจกรรม DIY by บรรณารักษ์ กิจกรรมเสื้อตัวเก่ากระเป๋าใบใหม่ กิจกรรมถุงนวดมือเพื่อสุขภาพ กิจกรรมงูกินเขียด กิจกรรมคุณช้างจับมือ เกมส่งเสริมการอ่านอื่นๆภายใต้กิจกรรมสวนสนุกทางปัญญา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าและประชาชนทั่วไป กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์จำนวน 28 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 10,019 คน นอกจากนี้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี ได้ผลิตสื่อนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ ป๊อปอัพเกี่ยวกับราชบุรี สื่อการสอนโคกหนองนาโมเดลจากเปเปอร์มาเช่ คลิปแนะนำบ้านหนังสือชุมชนบ้านจุกมะพร้าว ตำบลสามเรือน นวัตกรรมวัสดุที่มีในท้องถิ่น โอ่งแอลกอฮอล์ และออกแบบองค์รักการอ่าน Jar of Literacy กิจกรรมทุกกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากบุคลากรทุกฝ่าย และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี นางอรนิต วรรณนุชที่มอบแนวทางปฏิบัติ ให้ข้อเสนอแนะ ให้คำปรึกษา จนสามารถนำสู่การปฏิบัติที่เห็นผลเชิงประจักษ์ตามคำขวัญที่ว่า ราชบุรีเมืองโอ่ง เมืองนักอ่าน